สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะที่เพชรยนต์สาขาสามนะคะสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ รถเก๋งที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสามของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Altis Vios นะคะหรือว่า Camry ตอนนี้เติมสต็อกให้ค่อนข้างแน่นเลยนะคะ อยากได้โฉมไหนเนี่ยดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยคุณพี่ขาเดี๋ยวนี้จะพาอัปเดตก่อนเลยนะคะ ตัว Camry แล้วก็ Altis กันนะคะ ใครมองหา Camry นะคะ ที่เพชรยนต์เรามีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ กว่าคันเลย ราคาย่อมเยาค่ะ เริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นโฉม All New นะ หรือว่าจะเป็นโฉมปี สิบเจ็ด เราก็มีให้นะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อย่างเช่นคันนี้นะ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะคะ ราคาดีรู้สึกว่าติดจองไปแล้วนะคะ รอปล่อยด้วย มีการตรวจรถให้แล้วสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Camry มีให้เลือกหลายคันนะคะ เยอะมากเหมือนกัน หรือว่าจะเป็น Altis คันนี้โฉม All New นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ได้รถปี สองพันสิบเก้า ไปใช้งานเลยนะคะ และอีกหนึ่งคัน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คันนี้ไมล์แสนสามถือว่าราคาดีมากๆเลยนะคะในการใช้งานแล้วก็นี่เลยนะคะ Altis รุ่นสปอร์ตเราก็มีให้ หนึ่งจุดหก จี นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมเลยนะคะ ยอดนิยมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาดีๆเลยนะคะ ไมล์แสนสี่ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้เริ่มต้นผ่อนเดือนละประมาณเอ่อหมื่นหนึ่งนะคะสำหรับตัวสปอร์ตนะ แล้วก็ โฉม All New นะคะ เรามีให้เลือกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จอดหลากหลายกันอยู่ตรงนี้ราคาโฉม All New เริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เนาะสำหรับตัว Minor Change จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัว Altis เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มน้ำย่อยนะคุณพี่ที่ให้ดูกันนะคะ อยากได้เป็นราคาแบบไหนนะ คุณพี่สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย และ Toyota Camry นะคะ แถวตรงนี้เลยคุณลูกค้าขาสีดำ สองจุดศูนย์ จี คันนี้นี่นะคะ สวยมากคันนี้สีดำแล้วก็มีตัว สองจุดห้า Sport นะคะคันนี้เดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะคะว่ามีโฉมไหนน่าใช้งานบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันสำหรับตัว Camry นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ราคาคันนี้ปรับลงแล้วนะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัว สองจุดห้า Sport นะคะ หรือจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี สีดำคันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านี่เลย Camry เยอะมากคุณพี่ขาจอดเรียงอยู่ตรงนี้นะคะโดยประมาณ สี่สิบ คันได้เลยนะ เฉพาะ Camry อย่างเดียว คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นโฉม สองจุดศูนย์ จี นะคะ บอกเลยว่าสวยมาก คันนี้ฟรีดาวน์ได้เริ่มต้นผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และ สองจุดห้า Sport ค่ะ คุณพี่คันนี้นะคะ สวยกริบเลยนะคะ คันนี้ สองจุดห้า Sport อ๋อ สองจุดห้า Hybrid Premium สีดำนะคะ สวยกริบเหมือนกัน ถ้าสนใจอยากได้ราคาติดต่อเข้ามาได้เลย และคันนี้นะคะ แปดแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรุ่น สองจุดห้า Hybrid Premium ท็อปสุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ สองจุดศูนย์ จี คันนี้สีขาว โอ้โห จอดเรียงกันเยอะมากๆเลยนะคะ คุณพี่คะ สองจุดศูนย์ จี คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์แสนสี่นะคะ ถือว่าไมล์อยู่ในเกณฑ์กำลังใช้งานดีนะคะ แล้วก็ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน อันนี้คือราคาดีสุดแล้วนะคะ ในร้านเลย หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็น สองจุดศูนย์ จี สองจุดศูนย์ จี นะคะ ตัว Minor Change แล้วนะ คันนี้นะคะ สวยมาก และ Honda นะคะ Civic เอฟ บี เอ่อ เอฟ อี นะคะ คันนี้เป็นโฉมใหม่เลย อี แอล ด้วยนะคะ คันนี้รู้สึกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ รถปีใหม่นะคะ ไม่หลักหมื่นสภาพน้องๆป้ายแดงเลย หรือจะเป็นตัว Honda Accord นะคะ สองจุดศูนย์ Hybrid และ หนึ่งจุดห้า อี แอล เรามีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ชอบแบบไหนคุณพี่ทักแชทมาหานุชได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะ โดยไม่ต้องมีงบดาวน์เลยนะคะ แล้วก็สีดำ สีเทาดำมีสีขาวด้วยนะคะสำหรับตัว Accord อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า อี แอล นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมี สองจุดศูนย์ Hybrid เรามีให้ ตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นโฉม หนึ่งจุดห้า อี แอล จะมีสีขาว สีดำ สีเทาดำนะคะ มีให้เลือกครบทุกสีค่ะคุณพี่ อยากได้ Accord นะคะ หรือว่า Camry นะคะ Altis นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้จะพาแบบเดินดูกันไปนะคะ บอกเลยที่เพชรยนต์สาขา สาม ของเราเติมสต็อกให้ค่อนข้างแน่นเลย รถเก๋งเนี่ยเยอะมากนะคะ คุณพี่ราคาดีด้วยนะ ออกรถฟรีดาวน์ได้สบายมากเลยคุณพี่คะ Altis ราคาโฉม All New สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะ เป็นรถหน่วยงานด้วย รถหน่วยงานประวัติศูนย์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ได้ไปคุ้มๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่เลย นะคะโฉม Minor Change คันนี้ราคาจะอยู่ประมาณสัก สามแปดเก้า สามเก้าเก้า นะคะ มีให้เลือกเยอะ อันนี้ สามเจ็ดเก้า คุณพี่ ปี สิบแปด นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด นะ หรือว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ด้วยรถปี สองพันยี่สิบ ด้วย สภาพสวยมากนะคะ โอ้โห ออปชั่นครบๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยการันตีมาให้เลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ รถของทางบริษัทเพชรยนต์เรา มีการตรวจสอบสภาพรถมาให้แล้วนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ รายการทุกคันเลย นี่นะคะ ด้านท้ายนะ ตัว Altis เยอะมากๆเลย คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นตัวโฉม All New นะ หรือว่า Minor Change นะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆ อยากได้เป็นราคาประมาณไหนนะคะ แจ้งนุชเข้ามาได้เลยเนาะที่เบอร์โทรด้านล่าง รับรองนะคะ ได้ไปสวยทุกคันแน่นอนคุณพี่ การันตีมาให้เลยนะคะ รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำหรือสาย Eco Car นะคะ ด้านหลังนี่เลยนะคะ Honda City นะคะ แล้วก็จะเป็นพวก Yaris Vios นะคะ มีให้เลือกชมเยอะมากนะคะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ มี Honda Jazz นี่เลยเข้ามาใหม่คุณพี่ขาสวยมากคันนี้นะ ถือว่าเป็นสีพิเศษด้วยสีเทาแรมโบและรุ่นนี้ผลิตแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้น ถือว่าเป็นรถ rare item เลยนะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส นั่นเอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน โอ้โห สวยมากคันนี้ วัยรุ่นนะคะ ได้แม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็นิสสันอเมร่าเรามีมาให้สีแดงสดๆ แบบนี้เลยคุณภาพสวยๆนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ วี นะคะ ราคา สามแสน สี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Honda Jazz ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน คันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ยาริสโฉม All New นะคะ คันนี้ก็ถือว่าเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ Vios นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Mid ตัว High Entry มีให้เลือกหมดเลย แล้วก็ Honda City นะคะ ตอนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเลย สนใจแบบไหนนะคะ ติดต่อเข้ามาหานุชได้ที่เบอร์โทรด้านล่าง ทั้งหมดนี้นะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย และลูกค้ามีบัตรมีบัตรเครดิตเกินปีหนึ่งใบนะคะ สามารถจัดยอดเต็มทุกคันได้แล้วก็รู้ผลนะคะ ภายใน สามสิบ นาทีได้เลยนะคะสำหรับใครอยากได้รถมือสองนะคะ ติดต่อดูดเข้ามาได้เลย และนี่ก็คือนะคะอาณาจักรรถมือสองนะที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะในย่านสุวินทวงศ์นะคะ ตอนนี้ก็จัดเติมสต็อกให้ค่อนข้างเยอะเลย อยากได้เป็นแบบไหนไว้ใช้งาน ติดต่อเข้ามาหานุชได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พามาอัปเดตนะว่าของเรามีรถเก๋งอะไรบ้างนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเพราะดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ สนใจแบบไหนทักเข้ามาหาหนูได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ